แวดล้อมสังคมได้อย่างต่อเนื่อง ก็อยากให้ทุกภาคส่วนได้มาเห็นครับว่าว่า เราได้บูรณาการการทำงานกัน ทุกอย่างเนี่ย สอดคล้องกันตลอดว่าให้เด็กได้เริ่ม มีรู้จักการปลูกข้าว รู้จักการทำนานะครับ ให้เขาฝึกฝึก ฝึกอะไรสมรรถนะของเขาต่อไป รวมถึงให้ภาคเอกชน ภาค ราชการต่างๆ
อ่ะตอนนี้มีอาหารแล้วนะคะ
ได้ได้มาเห็น
เรียนเชิญเลยนะคะ
ได้มาเห็นการว่าโรงเรียนลพบุรีปัญญานุกูลนั้นทำอะไร
ในหอประชุมเรามีอาหารสำหรับทุกท่านนะคะ
นำสิ่งดีๆมาให้กับ
ทำกิจกรรมเหนื่อยมาแล้วเติมพลังก่อนจะกลับนะคะ
เด็กๆเหล่านี้ได้ยังไง นะครับ แล้วก็ ทางจังหวัดก็ได้จะเอาทุกส่วนราชการที่สนับสนุนได้ก็จะ
ครับผม
นะครับ
ครับผม
อันนั้นก็จะเห็นว่าเราเห็นความเปลี่ยนแปลงของโรงเรียนลพบุรีปัญญานะครับว่ามีความเจริญก้าวหน้ายังไง
ครับผม
มีการได้รับความอุปถัมภ์ช่วยเหลือจาก จากหลายหน่วยงานหลายภาคเอกชน ยิ่งถ้าเผื่อเราเผยแพร่สิ่งดีๆเหล่านี้ผมเชื่อว่า โรงเรียนลพบุรีปัญญานุกูลเนี่ยคงจะได้รับ รับผู้ช่วยเหลือหรือผู้ที่อยากจะร่วมทำบุญกับเรื่องอย่างนี้ต่อเนื่องต่อไปนะครับ
ครับผม ครับผม
ครับ แล้วก็วันนี้ก็ทุกคนมีความสุขครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราก็คงจะได้มาเกี่ยวข้าวในช่วงใกล้วันพ่อต่อไปนะครับครับผม
ครับ ครับผม ครับผม ครับผมยัง